นี่แหละดีๆนี่พี่น้องเอ้ย
มาอีหลังนะ
กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับช่องLOYKHAM Channel คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็มีเมนูอีกแล้วพี่น้องมีเมนูอีกแล้วเนาะ หัวหน้าพล กับหัวหน้าแทนเนาะไปหัวหน้าแทนไปหาปลาเนาะอยู่เขื่อนเนาะเขื่อนขุนซ่องพุ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาปิ้งเนาะได้ปลานิลแหน่แล้วก็ สารพัดปลาเลยเนาะพี่น้องปลาแม่น้ำหั่นละแม่น้ำธรรมดาเฮานี่ล่ะบ่แม่นปลาเซบ่แม่นเอ้ยบ่แม่นปลาอัน เขาเอิ้นว่าปลาของปลา ทะเลาะทะเลดอกเนาะพี่น้องเนาะ ปลานิลปลานี่เฮานี่แหละแล้วก็หัวหน้าพ่นกาตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปยำหมักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้หมักหุ่งมาสู่เลย นี่เฮาก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกดังพื้นดังไผเนาะหนึ่งเข่าปลอดภัยถาเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เซฟพ่นกำลังเฮ็ดเลยนี่ สิตำหมักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเบิ่งนำกันเนาะมาหับชมเนาะมากินมาไปสั่งนำกันนี่แหละดีๆนี่พี่น้องเอ้ย
มาอีหลังนะ
เวลาเว้าลิ้นก็อยาก กึ้นๆคัดๆเนาะเพราะว่าคนเฮ็ดคลิปใหม่ตื่นเต้นเป็นธรรมดานะพี่น้องอุ้ย จนใหม่เบิดหัวหน้าพลเฮ็ดพี่น้องอุ้ย กำลังควันกลุ่มๆเลยมันพี่น้องเอ้ยตาแซ่บตานัวแท้ๆ งาน้ำลายไหลแล้ว นี่ก็เซฟพลเนาะนี่ อันนี้ก็หัวหน้าแทนเนาะอันนี้นักล่าปลาเนาะปลานิลเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเอาปลามาผากข่อยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ปลาเน่า
เห็ดปลาแดก
เอามาเห็ดปลาแดกเพิ่นเว้า อันนี้ก็จะเป็น หมักนาวเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะเดี๋ยวสิตำหมักหุงให้เบิ่งเลยแบบ สดๆร้อนๆ
4-5 หมื่น
กราบสบายดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องLOYKHAM Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้อยู่ในเมนูปิ้งปลา ตำหมักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน ข้าวเช้าเด้นี่บ่แม่นข้าวเพลนเด้นี่นะ ไปแซ่บๆนี่มี ติบข้าวเลย นี่พี่น้องเต็มติบอ่ะเนี่ย โอ้ มีผักเนาะผักกาดขาวพี่น้องเอ้ยมากินนำกันพี่น้องแซ่บๆมา เริ่ม สามคนคือเก่าหละ ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย กล่องอยู่พี่เนาะ <laughs> น้องพี่น้อง มันกลุ่มปลานินพี่น้องปลานิน <coughs> หัวมันอ่อนเนาะ หมับเขาเลย แคบ
โอ้ย ไปใส่เจ้านี่กว่ามือของมันขาว
รสชาติดีพี่น้อง เป็นไง ทำไมอะไร
เติมน้ำ น้ำมัน
น้ำจิ้มบ่
อ่ะ
อืม
มักว่า
พอบ่
ตัวละ หมักกินให้กินหนา ใจเป็นเนาะ
ได้การ มาพี่น้องมา มาขอไปคำใหญ่ๆนั่น เป็น อันนี้จะสดหน่อย <coughs> ปลาจากเขื่อน ปลาจากเขื่อนพี่น้องเอ้ย มันหนาแค่นั้นไปหา คำใหญ่ๆเลยเนาะ ได้การ ผมว่าหิวเข่าพอดีมั้ยนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักหุ่ง <coughs> ปิ้งปลา เมื่อบ้านเขามันต้องกินอยู่พูนแคมทงนาบ้านเขาพูนอันนี้มีตั้งแต่แคมมันสวนยางนะพี่น้อง มา
อืม ปิ้งมึงดู ฮะ
ปิ้งนะ
ปิ้งไหม คำใหญ่ๆนี่นะ
หมับเขาเบิ้นี่เด่น เดี๋ยวเราไปเห็นหัวหน้าพ่นมากินเท่าไรกันแล้ว หัวหน้าพ่นหัวหน้าแพนอยู่ข้างเนาะพี่น้องเข่าไปห้องผู้เดียว ปัญญามีหมู่ไปกอบคลิปรุดเนาะ เขาจะกอบเอาหูปมันนี่แหละเอาไปลงเฟซ ปัญญามีหมู่เห็ดไข่เนาะ เล่าพ่อเมื่อไรที่เขานำมันนะ เป็นตัวอ่อนกว่านี้เรียบร้อย หมุมแวบหมดทั้งกลาง เอาพี่น้องเบิดแล้ว สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะขอลาไปก่อนนะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปเห็นยังกันไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะกดติดตามพวกเราหน่อยเด้อ มันนี่ผิดพลาดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดพอดี เอาคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่า สบายดี